เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตัวแทนจากบริษัทแอปเปิลเดินทางเข้าพบและหารือเรื่องนโยบาย One Tablet พี ซี per Child กับนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้ความมั่นใจถึงคุณภาพของเทคโนโลยีและอุปกรณ์แท็บเล็ต สามารถใช้ปรับปรุงการเรียนการสอนได้จริง แต่อาจต้องซื้อทั้งแท็บเล็ตและระบบควบคุม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยอมรับว่าหากดีจริงแม้ราคาแพงก็น่าสนใจ และจะนำผลผลิตที่ได้จากการใช้แท็บเล็ตมาเป็นค่าแท็บเล็ต
ก็มั่นใจในเรื่องของ คุณภาพ ผมก็บอกเขาว่า เครื่องแท็บเล็ต นะครับ มันเป็นแต่เครื่อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องถามว่าเอามาใช้ได้จริงหรือเปล่า เอามาใช้ในการปรับปรุง ทั้งระบบการเรียนการสอน ปรับปรุงทั้งในระบบที่เราจะพัฒนา ทำให้ คนไทยสามารถใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงระบบการทำงานสร้าง รายได้พัฒนาระบบระบบเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ ก็เลยบอกก็เลย ให้คำถามกับ Apple ไปว่า Apple มั่นใจไหม ว่าสิ่งที่ Apple จะให้มาวันนี้ก็คือระบบและเทคโนโลยีที่สามารถนำมาใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่เครื่องที่เอาไป เล่นเกมหรือว่าเราใช้ประสิทธิภาพของเครื่องเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องการให้เห็นผลชัดเจนคือ การนำมาใช้จริง เช่น การสร้างผลผลิตทางการเกษตร และนำผลผลิตเหล่านั้นมาสร้างรายได้และจ่ายเป็นค่าแท็บเล็ต ทั้งนี้อยากให้บริษัทแอปเปิลส่งตัวแทนมาร่วมทีมทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายชินภัทร ภูมิรัตน์เป็นผู้รับผิดชอบ
ว่าจะมาพัฒนาระบบได้ไหม นำมาใช้จริงได้ไหม นำมาใช้ระบบการเรียนการสอนที่จะทำให้นักเรียนได้ทำงานสร้างผลผลิตทางการเกษตร ต่างๆ หรือว่าผลผลิตทางอุตสาหกรรมได้ขึ้นจริงหรือไม่ สมมุติเราสามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ข้าว ผลิตภัณฑ์ผลไม้ ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ จ่ายให้เขา เราตอนนี้เราอาจจะให้เขาส่วนหนึ่ง ต่อไปเราบอกว่าถ้าคุณเอาเนี่ย เราก็จะพร้อมที่จะ ให้คุณรับสินค้าเกษตรไปจากรายได้จากผลผลิตที่เกิดขึ้นมา ให้กระทรวงศึกษาทดสอบก่อนว่าก่อนที่ภาคธุรกิจต่างๆจะนำไปใช้นั้น เราสามารถนำมาใช้ในกลไกการศึกษา ซึ่งเรากำลังจะเกิดขึ้นในในอนาคตคือใช้ในระบบของการ เรียนเพื่อสร้างรายได้ นะครับ ถ้านำมาใช้ในระบบของการเรียนและสร้างรายได้จริง ผลิตภัณฑ์ Apple ถึงจะแพงก็น่าสนใจ
นอกจากนี้ นายชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า บริษัทแอปเปิลพยายามแสดงให้เห็นว่าเป็นตัวแทนที่เป็นตัวเลือก และคำตอบที่ดีที่สุดในด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ซึ่งตรงกับที่กระทรวงศึกษาธิการต้องการคือ Moving Beyond Learning to Earning หรือการศึกษาเพื่อการมีงานทำ